สภาพอากาศวันนี้ พายุฤดูร้อนยังกระหน่ำหลายพื้นที่ กทมรับฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ลักษณะอากาศทั่วไป ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังแรง ลักษณะเช่นนี้ ทำให้บริเวณดังกล่าว มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ขอให้ประชาชน ระวังอันตรายจากภัยดังกล่าว โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ใกล้สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง และขอให้เพิ่มความระมัดระวัง ในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ซึ่งอาจเกิดอันตรายจากลมกระโชกแรง และฟ้าผ่าได้